พ่อเมื่อกี้เดินเดินไปมามาหนูเจอแมงดา
เหรอสวัสดีครับสาระครับผมมื้อนี้ มาหางมกุ้งครับ มีน้ำรถครับอุ้ยน้ำรถหลายแห้งนะ ตรงนี้ คลองตาใหญ่นะครับเนาะ หมองเก้านี่นะครับ หากินหายากก็อยู่หม่องนี้แหละครับ นี่ครับสมงมกุ้งอยู่หม่องนี้ครับ นี่ครับทะเล ทำไมไม่ไปเอากุ้งกับแม่ก่อนล่ะ ฮะ ลงไปอยู่บ่ ลงไหม ไปครับผม เดี๋ยวสิลงนี่ก่อนนี่
แม่แม่แม่ ภาพกันไกล
งมกุ้งให้ลูกก่อนบ่ อ้ายไปนำอยู่บ่ พอว่าจะไปถ่ายคลิปก่อนค่อยตกปลาได้ไหม นี่ลงมาลงข้างล่างก็ได้ปะ ลงได้ไหม ครับผม ครับ นี่เห็นแต่หอยนางรมครับเต็มเบิดเลย พอเอาแถวนี้ น้ำรถแห้งครับผมมื้อนี้
อุ้ย
อะไร นก
นก ฮะ ก็เผลออีกนะ ไม่ได้
นะครับผม
ได้แต่นก
อย่าย่างไปลูกย่างไป
น้ำเชี่ยว น้ำเชี่ยวเป็น
ครับ นี่แหละครับ เขามางมกุ้งอยู่นี่ นี่หอยนางรม แซวสะ นะครับใครอยากหากินหาอยาก ก็มาหากินอยู่หม้องนี้นะครับ ทะเลแน่ขึ้นภูเขาแน่ ครับผม นี่หนูตกตรงนี้ก็ได้ลูก เนี่ย หนูก็ยืนตรงนี้หนูก็เฟี้ยงไปนู่นได้ไหม ตะกั่วก็ไม่เอามา
ตะกัวใส่แล้ว
ตะกั่วเล็กนิดนิดเดียว
สองตัว
นี่พอเอาน้ำว่างมานี่วันเอาน้ำว่างมานี่ก็นะ ตากแดดนี่ห่อน นี่แหละครับ หากินหาอยาก น้ำว่างก่อน แม่บ้าน ตะล่อมตะล่อมแล้วพุ่น
เจอแมงดาวใหญ่
ไหนแมงดาอยู่ไหน
เดินผ่านไปแล้ว
มั่ว นี่ครับมะงุ่มกุ้ง
หนูเดิน เดินข้างบนแล้วก็เดินไป
กุ้งทะเลกุ้งทะเลโอ้ปูปูปู
น่ามาแล้วมา
ปูปู
น้ำ
ปูปูปู ปูปูปูหมาบ่เฮ้ย ปูนี่หน่อยไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน หนูร้องบนหนูร้องบนเดี๋ยวเอาให้ ไม่ต้องเดินลูกมีแตะกุ้งร้อยแซวอยู่ป่ะน่ะ หลายอยู่เฮ้ยมื้อนี้ ครับผม ออกบ่ โอ้พี่ แต่ว่าในกล่องมันแนมบ่เห็นดอก เลือกแล่นผ่าน ใช่ เดี๋ยวเอาไปให้ลูกชายก่อน ครับ นี่แหละครับ มีแต่กุ้ง น้อยๆนี่ พอได้กินได้ง่ายครับ นี่ก็มา ปูเนาะครับเนาะ ใบ โอ้ยยากยากบัดนี้ ครับไปในโขดหินสิแหล้วครับ แต่ว่าผมมาหา โอ้ยหิน เดี๋ยวเอาไปใส่ตรงนั้น เขามาหาปูใบงุ่มปูใบง่ายในหินนี่แหละครับ แต่ผมบ่ได้ง่ายหรอก บ่ได้เอาถุงมือหยังมา มาเล่น พาแม่บ้านมางมปูครับผม นี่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  มันมีปลามาหล่อเนี่ยออกมาหล่อแล้วครับ มาโปรตีน โอ้ขี้ตมหลายแห้ง ตมโลด ง่ายๆเนาะ ลุบๆ บ่มีบ่วะ ห่างบ่ ย่างกวนเพิ่นบ่ได้เด้ มันหายเอา บ่มางมกุ้งนำเพิ่นเด้ ถ่ายคลิป ย่างยากครับผม ก็ปลาหน่อยกุ้งก็หลาย งมเอาครับซ้ำสิได้ เกือบก็บ่ใส่ ใส่เกือบบูทมา หอยอันปูเสฉวนนี่ก็หลายอยู่ นี่แหละครับ นี่ต่อหอยก็บ่ได้เอามานำโอ้ยมาเอาแต่กุ้งอย่างเดียว จากหอยนางรม ก็เอา นี่ที่ละครับ แต่หอยเขาเกาะ แม่บ้านว่าบ่ค่อยมีครับ ใส่กุ้งลงไปเบิดเลย มันแล่นบ่อ้วน ปลาตัวนี้ ได้บ่ ไม่มีวี่แววเลย ปกติเช้าขึ้นได้ทีละ10ตัวเนาะ นี่มันบ่เห็นเลย น่าจะไอ้ว่าน่าจะลงไปในน้ำเบิดแล้ว ลงทันแน่ มีแต่ปลาหน่อยเสียวสายเนี่ย เฮ็ดหยังน้อหัวหน้า ฮะ เฮ็ดหยังครับ สายเบ็ด เบ็ดปลากระป๋อง ตั้งใจมางมกุ้งอย่างเดียวโน่นนี่ <laughs> ตายแล้ว แล้วคลองตาหน่อยล่ะ มันมีอยู่บ่มันอาจจะบ่มีมั้ง มีแต่คลองตาใหญ่อยู่เนี่ย แต่ว่าปลาหลายนี่ปลาหน่อยหลายนี่ ได้ตัวอยู่บ่ในกระสัง โอ้ โอ้แต่ว่าตัวนี้อยู่เด้อนี่เด้อ เด้อ มันที่ดองๆนะ มันได้ก็โอเคอยู่ครับ พี่ต้นบ่ได้ โอ้ บ่พอเลย น่าจะ ไหลลงไปในน้ำทะเลเบิดแล้ว ปกติเฮาย่างสิเห็นเฮาแล่นหมดเดะนี่ ปลาตำขา ไปปันเจียกันแล้วเนาะ นี่ปกติมันต้องแนมเห็นนี่ นี่ เอามา ใช้ไม้เป็นพี่น้องเพิ่นเบิ่งดู นี่แหละครับ ทะเลแน่นอน ก็ประมาณนี้ เนาะ มาใส่กระสัง ปกติต้องกำได้ทีละ4ตัว5ตัว10ตัว อันนี้ได้กำได้ทีละตัวนี่แปลว่าลงไปเบิด
ต้นน้ำหนามนะลูก
บ่ต้องย่างมาบ่ต้องย่างมาลูก
ฝั่งนี้
ไม่ต้องเดินมาอยู่นู่นแหละ
พี่จะพาไปดูหอยแมงภู่แล้วเนี่ย
ต้องหอยของผมย่างไปพุ่นบ่
ไปไป
ไปครับผมไปเบิ่งหอยของผู้ต่อครับ ครับผมนี่ลมแห้งครับบรรยากาศจะบ่ค่อยชัดเจนนะครับเนาะ หอยของผู้ครับ หอยของผู้เต็มทะเล นี่ ครับ น้อยสำคัญครับน้อง น้อยสำคัญ แม่นเบิดเนี่ย โอเคนี่ครับผม งามเลย โอ้หลายขนาดครับ ตัวเลยครับหน่อยๆใหญ่ๆ ทำไม นี่ก็ ว่านี่ว่ามี
พ่อขาดท่อนนี้
ฮะ
พ่อหนูเกือบได้ปูแล้ว
ได้อะไร
ปูใหญ่
กูมันกิน
แบบ
นั่นเฮ้ย เดี๋ยว คนใดบักลายหนึ่ง สองสอบสามสอบ บ่เหลือเขาเลยป่ะ ฮะ นะครับผมเก็บซอยแม่บ้านก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวสิบ่ได้หลายบ่ได้กินได้ยะ โอ้ยไม่รีเลย จักเขียวจัก
ตรงตา
เต็มเลยครับ
แม่ตรงนี้เต็มเยอะว่ะ
ครับผม แต่เอาหอยแมงภู่ เต็มกระสังที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะ ตอนแรกว่าจะเอามาเอากุ้งผัดบ่ได้ได้เต็มกระสังสดๆได้หอยครับเนาะ แล้วมี ผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นหาอยู่นี่นะครับเอาถุงมือให้ครับบ่ได้ไว้ปานนี้หรอกครับ เอาถุงมือให้เพิ่น ที่บ้าน คู่หนึงให้ผมคู่หนึงครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับผมเดี๋ยวให้ผมอาจารย์ผมก็สิบ่ได้หอยแมงภู่นะครับผม เพิ่นว่าเปล่าเอาน้ำมันสิขึ้นเพิ่นว่าเพิ่นเอาถุงมือให้นะครับ น้ำมันขึ้นเร็วเพิ่นว่า นะครับ วิธีอีสานสายหลายหากินแบบนี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำแน่ด้วยครับเด้อสวัสดีครับ บ๊ายบายไปแล้วครับผม กันไหมครับผม หมดหลวงอะไรนี่
ลองลวงดู ลวงบ่ลวงแล้วบัดนี้
นั่นเลย
นี่นะเดี๋ยว ข้างในก็เต็มไปเลยนะ
น้อยวิธีจ้ะ
น้อย แผงทางเดียว
ปลาลุงเลยเต็มกระสอบ
อุ้ย
ข้างในก็ว่า เอาที่ลุงเอาแตะก่อน แกะมาแล้วนี่ มือก็บ่ได้เอามา ตั้งใจมางมกุ้งเลย บอกตรงนี้ เอาไว้มันกูแทนเอา เออ